กับข้าวเรามาแล้วพี่น้อง อ่อมก็ถ้วยเบ้อเร่อ ลาบยโส เมนูค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายติ๊กก็สั่งน้ำตกเนื้อกับอ่อมเนื้อ บรรยากาศ ตอนนี้หมู่ยายติ๊กแวะกินข้าวที่ปลวกแดงระยองนะคะพี่น้องคะ พ่อค้าเพิ่นเฮ็ดให้โต๊ะอื่นอยู่ ยายติ๊กรอไปก่อน ยายติ๊กสั่งอ่อมเนื้อกับน้ำตกเนื้อ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวก็มี ลวกจิ้ม น่ากินเนาะทุกคน ข้อยหิวข้าวแฮงแฮง กับข้าวเรามาแล้วพี่น้อง อ่อมก็ถ้วยเบ้อเร่อ ป๊าด จังสิแหน่แมะ ผักค่ะพี่น้อง กระเทียม ลูกโดด ผักแพว ผักกาดหิน กะหล่ำ ยายติ๊กสั่งข้าวเหนียว อุ้ย น้ำลายละออก น้ำลายแตก <laughs> รอข้าวเหนียวก่อน อร่อยไหม ป๊าด สดร้อนๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเราร้อนๆ พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ไหวได้กินแต่ก่อนข่อยสุคาบเลยพี่น้อง <laughs> กวาด ยกโป้ <laughs> แซ่บ อร่อย ลูกโดด โอ้โห เอ้า อู้ บ่แม่นของหวานนี่ตา มาค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ ของโปรดเลยนี่ ติดมันจักหน่อย กระเทียม ของมัก ยกสองนิ้วเลย ยกสองโป้เลย ฮ้อนๆ พี่น้องคะ แซ่บแฮง เราก็ซื้อเบรกลาวคือกัน ป๊าด พี่น้อง จังซี่แหน่แมะ แซ่บ ถูกใจขนาดเลย คำใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง อ่อน ฮ้อนๆ ลวกปาก ให้หลายเนาะ เพิ่นให้หลายหลาย ลาบยโส กระเทียม ของแท้ ลาบยโสของแท้ แซ่บบ่มีหม่องติเลย ฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ เสียงมอเตอร์ไซค์มาขับมาเนี่ย เสียงไปก่อน ผัก อ่อมใส่ผักชีผักหอม แซ่บแซ่บพี่น้อง ให้หลายขนาดเลย พากันไปกินข้าวแลงกับหยังน้อพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำยายติ๊กกับตาอ๋อยพี่น้อง อ่อมใส่ผักหลายๆ มันก็แซ่บ
กินมันจะได้หมด
ข้าวแลงนำกัน พากันไปกินข้าวแลงกับหยังบุเนาะพี่น้อง พี่น้อง FC เฮา มา มาพี่น้อง น้ำตกอ่อมเนื้อ แซ่บแซ่บ ให้หลายครับ ข้าวเหนียว
ตัวกิน
พ่อใหญ่ว่าซดเอามันจั่งสิหมดว่าซั่น มันได้หลายแฮงนะพี่น้อง ได้หลายหลาย พร้อมเต็มถ้วยเลย
เต็มเลย
เต็มเลยพี่น้อง อันนี้ก็พูนจุกโก กับข้าวให้หลายคัก ทั้งให้หลายทั้งแซ่บ กินข้าวแซ่บคักเด้ กินเพื่อพี่เพื่อน้อง เดี๋ยวเห็นร้านมาลาบยโสจอดจืดเลย พ่อใหญ่ว่าจอดบ่ จอดเลย ไปขึ้นของมาพี่น้อง ไปขึ้นงานให้ลูกค้า แล้วทุ่มกว่าพุ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวทุ่มกว่าเกือบ 2 ทุ่มมันก็หิว อยู่เพียงเราบ่เก็บร้านนี้นี่จ้ะ คำสุดท้าย แซ่บ ผักแซ่บ หมดแดงแซ่บ โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ได้กินแนวแซ่บ ทั้งเป็นลาบบ้านเฮาเนาะ ลาบ ร้านลาบยโส เพิ่นเฮ็ดถูกปากนะพี่น้อง แซ่บแฮง เบิ่งแหน่ หมดซุแนว เบิดหมดเลย หมดกี่หีบ เอา คลิปนี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๊กตาอ๋อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่แถวปลวกแดงระยองค่ะพี่น้อง ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลยพากันมาแวะกินพอดี แล้วก็สิเดินทางต่อนะคะพี่น้องนะ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรถแฮง เอาไปกัน ไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย